คือเขาคือเดิมพี่น้อง ยามตุ่มกุ้งพี่น้องเลย วันนี้เป็นมื้อสุดท้ายครับ พักไปจักสองสามมื้อมาใส่อีกครับ กินกุ้งอยู่ หาหกมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนาจะเป็นกุ้งแล้ว <laughs> เปลี่ยนครับเปลี่ยนเมนูกันมื้ออื่นครับพักไปมื้อนี้ก็พักแล้วพี่น้อง เปลี่ยนเมนูกุ้งครับจักสองสามมื้อมาใส่อีกพี่น้อง นี่ครับที่เก่าที่เดิมพี่น้องเอ้ย เอ้ยใส่ไปสองแล้วครับวันนี้จะมันอีเหี้ยวะพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่านติดอีเหี้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ตึ้งนึงตึ้งนึงที่มันวะพี่น้อง อื้อหืออื้อหือ ตัวหอยจูบหลายหลายพี่น้องเอ้ย หอยจูบหอยจูบหอยจูบพุ่นน่ะพี่น้องหอยจูบ โอ้ยหนักเลยพี่น้องเอ้ยหนักหอยพี่ อึ๊บนี่พี่น้องเอ้ย อึ๊บ ได้อยู่พี่น้องพอได้ก้อยอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนหนักหอยพี่น้องยกแข้งบ่ได้ หอยจูบหลายพี่น้อง หอยจูบหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ตัวน้อยหน่อยพี่น้องเอ้ยหนูมีน้อยใหญ่หอยจูบก็ได้ หอยจูบหอยจูบหลายพี่น้อง นี่ครับได้หลายตัววิกุ้งเลยพอได้ก้อยพี่น้อง